140ได้บ่เพิ่นว่าได้ครับ130ก็ได้เพิ่นว่าครับ
บอกกันร้อยฟังเสียงจักจันครับ ได้เอามาเองวะเนี่ย
เงินบ่ครับถามยายมันสิเอาเองเนาะ
ฮะ หายจักจัน
เออ
หายจักจันโซ่เลย
เอาว่าเราก็บ่ให้เราก็เด็ดแล้ว
บ่นะ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
คือเจ้าเมื่อกี้
ว่า
เจ้าก้อน
เม็ดก็บ่มีบัตรยืม
Tingtour Muaythai ซื้อ
มีชักจัน แล้วก็มี
อะไรมาซื้ออยู่สกลอีกมาซื้ออยู่ภูพานอีกซื้อตั้งแต่ว่านอนบ่พอใจ
แม่แข้ง แดงโอ้ยเป็นหยังล่ะบัดนี้
สวัสดีครับ Tingtour Muaythai ครับ ตอนนี้อยู่เทือกเขาภูพานครับ ซื้อ มาทางเนี่ยมาซื้อของฝากครับ มันมาซื้อหวาย หวายบ่พ่อ ตอนนี้อยู่ภูพานบักเงี้ยว
ยังได้อึ่งอ่ะ
กับ 250
เงี้ยวบักเงี้ยวบักเงี้ยวบักเงี้ยวค้างได้ระยะเนี่ย
ของเงี้ยวโลละ60 บาทจ้ะ
นะ
เอาถุงเดียวเด้อ
เนี่ย เออถุงเดียวก็เอา
แข้งหน่อยผักหวาน
ช่วยนี่โอ้ยเมื่อยเด้
ได้ยักถุงแล้วมันได้ขาย
โอ้ยหวายหาถุงเด้
ฮะ
สองถุงไงเอ่ยเบิดมือได้สองถุง
อึ่ง อยู่เทิงเขาก็มีอึ่งอยู่บ่อยู่บนเขา
ก็มีอะไรเนาะอยู่เขาก็มีอึ่งอะนะ
ฮะ
อยู่ภูนี่เบิดมีอึ่ง
เอามันอยู่เท่าไหร่
อยู่ในภูนี่แหละในห้วยในห้องนี่แหละฝนตกก็ออกนี่แหละ
อ๋อ นี่อึ่งภูพานตัวนี้
กินไม่เป็น
นี่เขาเอิ้นอึ่งภูพานบ่ยาย แม่นบ่
ฮะ
อึ่งภูพานบ่
อึ่งภูพานทางนี่แหละฝนตกก็ออก
นี่มันไหม้หยังเลยเจ้าเฮ็ดนี่
นี่นะ
นี่
วาง
อ๋อไป
ก็ลาทำเนี่ยนะ
ก่อไฟเขาเอิ้นไปก่อไฟบ่ยาย
ไก่ก่อไฟจ้ะไก่ก่อไฟ
เอาเกียดมาเลยอันนี้
เขียดกะ มาแต่ว่านอนมั่งกันน่ะ นี่ครับ
นี่เห็นบ่นี่
นี่ซื้อมาอยู่ยาย
เนี่ย
อยากอุดหนุนอยากอุดหนุน
70 บาท 70 บาท
โอ้ยอ้นมือ
อยากอุดหนุนยายสิได้เข้าใจบ่ฮะ
อ้นมา จ้าเอา
เศรษฐกิจอยากซอยกันนะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ด้วยกันมันเงินจะได้แบบ
ซอยกันค้าขายเงินมันสิได้กระจายนะกระจายรายได้
จ้าโอ้ย ใจเนี่ย
เจ้านายเพิ่นรายได้เพิ่นหลาย
โอ้ยหลายโฮมหลายหลายได้
จ้า 3 ห่อ 100ผักหวานเฮ็ด เอาเฮ็ดสองผักหวานห่อหนึ่งอร่อยหนึ่ง
เจ้านายรายได้เพิ่นหลายมื้อนึงเงินเพิ่นหลายเพิ่นจักเสียไปเฮ็ดหยัง
ไปแกง เอาไปแกงใส่หวายเครื่องแกงหวายได้อัน
มีอยู่
ก็เลย
20 บาทบ่นี่
อะไร
อันนี้
อันละ40 บาทสามอัน100
บ่แม่นอันนี้แม่
อุดหนุน
จ้านั่นการร่วมกันสามอันนี้100นี่
คือถุงใหญ่แต่ว่าถุงละ100
3,100 3,090บ่มีบ่
สามนั่นบ่มี
ฮะมีแต่3,100
โอ้ย
เอามื้อนี้อุดหนุนคำนี้เด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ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 
ไปหลายทาง อุดหนุนกัน
เพื่อสิไปหลายเจ้าอยู่
จ้
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
จ้า ก็ซื้อหมงแงว
ฮะจักบาท
โลละ60 บาท
บอพวกจักบาท
ขายเป็นโลจ้ะ
บอเดี๋ยวเป็นพวกนี่ผมจะไปกินในรถนี่
จ้าเป็นพวงกระสั่งเป็นโลกันค่ะ
จักบาทในพวกนี่
เอาเป็นโลโลนะโลหนึ่งค่ะ
ฮะ 20 บาทบ่20 บาทได้ซ้ำได้เอา20 บาทเอาเครื่องโลกันนะ
ซึ่งโลจ้ะ30 บาท
30 บาทอ่ะ นี่ครับซอยกันครับ30 บาทเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาใส่สั่งเบิ้งกันนะจะไปเก็บมาต้นไหน
โอ้ยเขาเก็บมาให้ได้คือได้
ผมจะ
เทิงโล
ใส่มันเครื่องบ่
จ้า
ผมจะเอาไปกินย่ำขับรถเนี่ยนะ
จ้า
พอผมไปกรุงเทพ เดี๋ยวผมเอาเงินเสียให้
จ้า
30 บาทครับบักนาว บักแมวบักแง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 ว ซื้อบักแงวกิน แก้ง่วง นี่ครับอุดหนุนกันครับมาบ้านเฮาครับเงินสิได้กระจายรายได้ ไปยาย
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับโชคดีครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับทางภูพานครับ ขึ้นเขาภูพานครับกรุงเทพครับ ครับสวัสดีครับ Tingtour Van Muaythai ครับ เฮลโลโง่บ่ครับเนี่ย
ครับผม
โอ้มันคือออกง่ามนี่เนาะนี่
ฝนมันตกนะครับเห็ด
จักบาทนี่ครับ
จักบาทละครับเนี่ย
เพาะ 100ครับ
โอ
ถุงละ100
้
เฮลโลโง่ภูพานครับ เฮ็ดพอกันมีบ่เนี่ย
ครับ เห็ดเพาะล่างล่ะครับ
มีบัดเดียว
เดี๋ยวเด้อพอย่าง
หวาน แข้ง ตัวใหญ่ ถุงจักบาทครับเนี่ย
ถุงละ100จ้ะ เห็ดแคง
เขาไปเฮ็ดหยังกินเขาไปแก้วอ่ะ
ตำน้ำพริกจ้ะ
ฮะ
ตำน้ำพริก
ความพริก
ไข่จักจั่น
โอ้ยนี่แพงอยู่นี่หายาก อันนี้จักบาทครับนี่
250ครับ
เท่าไหร่ก่อน
250
โอ้250
100ตัว
เขาไปเฮ็ดหยังกินครับเนี่ย
เอาไปหมกครับ
จักมื้อยังสิตายบัด
ขายเข้า
คันเฮาขายบ่ได้
ขายง่ายเนาะ
อยู่ เป็นเดือน2 เดือน
2 เดือน
จากก็
มันใหญ่ขึ้นบ่บัดนี้
ใหญ่ขึ้นครับ เขาเอาเม็ดข้าวสารแช่ไว้ให้มันข้างใน
ใส่ได้นี่
ครับ มันจะกินเม็ดข้าวสาร
โอ้มันกินของมันเอง
ครับ
อ๋อกินเม็ดข้าวสาร มันใหญ่แบบจะเป็นโตบ่หรือมันตายก่อนเป็นโต
มันถ้าบ่ได้มุดลงดินมันก็บ่เป็น
ฮะ
มันต้องมุดลงดินมันถึงจะเป็นโต
อ๋อนี่ได้จักมื้อละถุงนี่
เพิ่งมาครับ
ถุงละ 5 บาท
อ๋อเพิ่งมา
มามื้อนี้
จักจัน บ่เคยเห็น จักจันเอาไหม
จักจันต่อเพิ่นบอกว่า 150
ฮะ 110 กันเหลือ
ผมเลยต่อว่า140ได้บ่เพิ่นว่าได้ครับ130ก็ได้เพิ่นเว้า
บอกกันร้อยขันเฮาต่อเพิ่นเฮาต้องต่อขึ้นไหม
ฮะ
160เอาบ่กัน
บ่แล้วช่วงนี้
ต่อขึ้นหรือจะต่อลงไหม
เอา หมดเงินก็ได้
โอ้นี่จักจัน
จักจัน
นะ
เอา
โอ้ขันเขายาวมันห้องมาได้ นะครับฟังเสียง
นี่เหลือ
จักจันครับ
จักจันก็เงินบ่สะพัด
จักจันภูพาน ย้ายไปเอามาเองวะเนี่ย
โอ้ยฉันย้ายเอามาเองเนาะ
ร้านจะติด
โอ้ยจะไปหาว่าวอะไรเนาะร้านจบโท
ร้านจบโทษเลย
ร้าน
ขายจักจัน ขายจักจันจบโทษเลย
อันนี้คือหมายถึงว่า
ครับจักจัน
ร้านมันเป็นเรื่องอยู่เมืองนอก
ฟังจักจันห้อง คือไปปน
เอาอันนี้คือบ่ห้องค่ะ
มันตาย เอาเปลี่ยนถุงดิ
ฮะ
เปลี่ยนถุงไหม
แล้วก็บ่ให้เขาเด็ดแล้ว
บ่นะ
มันห้องอยู่แล้วตัว
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ครับ
จ้า
จักจันครับ ไปแล้วครับ
อันนี้แห้งเนี่ยต่อได้อยู่บ่ครับ 80ได้อยู่บ่ครับ ว่าอะไรน้ำมาจากไกล มาจากกรุงเทพแล้วก็มาสกลแล้วก็มาที่
เอาให้หนูค่ะ120
ฮะ
120
หมดนี่บ่ เอาก็เอา ไม่ใช่ให้ ไม่ใช่ว่าสั้นๆก็ได้แถมแง่งพร้อมแล้วว่า
โอ้บักแง่ผมก็ซื้อมาแล้วว่างั้น
อันนี้เป็นหยังต้มเป็นหยัง
ซิมจักหน่วยเลยป่ะครับเนี่ย
ไม่สดจ้ะ
เมื่อกี้ไปซื้อมาแล้ว
บ่
ซื้อเจ้าเมื่อกี้เจ้าก้อน
ตายห่าอะไรเงินก็บ่มีบัดนี้มายืม
จักบาท
โอ้ 120บ่มีอยู่1,000นี่ให้เราโลด
อ๋อ แบ่งพันกันเจ้าว่าอันนี้ขายยังไงเลย
เบิกมาเมื่อกี้หัน10,000หมด
เป็นโลบอกก็เจ้าขายเป็นโลบอก
จ้า
โลจักบาท
50 บาท
อัน
โอ้เมื่อกี้เจ้านั้น60 บาท
โอ้ เจ้า ที่เป็นพุทธแพงเนี่ย ที่สามีได้ยังล่ะ
ลูกสองอ่ะ
นี่ครับ
เดี๋ยวซิมมึงก่อนได้จังน้อย
คนงาม คนงามมายั่งดอกคนงามอ่ะ
โอ้บ่
คนงามมายั่งดอก
มีแต่คนกินลายบ่โอ้ยเนาะ ชิมได้อยู่บ่ครับ
ได้จ้า
ได้เสียมาแล้ว
ถ้าแซ่บก็สิซื้อถ้าบ่แซ่บก็บ่ซื้อจะว่ากันเด้อ
50 บาท
เอ้า ออกมาอีกยังล่ะบัดนี้
แซ่บอยู่ สม สมแก้ง่วง แง้วครับ <coughs> นะครับ ภูพานครับ Tingtour Muaythai กระจายรายได้ เจ้านายเพิ่นกระจายรายได้มื้อนี้ ซื้อไปแปะสู่ร้านครับ ซื้อ
มีจักจั่น ซื้อ มีแมงแคง
ซื้อตั้งแต่วานอนบ่พอใจ มาซื้ออยู่สกลอีก มาซื้ออยู่ภูพานอีก กระจายรายได้
เป็นหยังล่ะบัดนี้ มดแดงเว้ย
ครับ ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ